เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของกิจการเคยทราบไหมครับว่าเราต้องจ้างคนพิการเข้าทำงานนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่จ้างเนี่ยเราจะต้องส่งเงินปีละเป็นแสนนะครับตามกฎหมายแล้วนะครับบริษัทที่มีพนักงานมากกว่าหนึ่งร้อยคนนะครับจะต้องจ้างพนักงานที่เป็นคนพิการหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับทุกๆห้าสิบคนของจำนวนพนักงานนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามีพนักงานหนึ่งร้อยคนนะครับเราจะต้องมีคนพิการหนึ่งคนถ้าเกิดว่าเรามีพนักงานหนึ่งร้อยห้าสิบคนเราจะต้องมีคนพิการสองคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีพนักงานสองร้อยคนเนี่ยเราจะต้องมีคนพิการเนี่ยสามคนแล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มีคนพิการนะครับเราก็จะต้องส่งเงินสมทบนะครับเข้ากองทุนครับเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำนะครับคูณกับสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นกรุงเทพในปัจจุบันเนี่ยก็คือสามร้อยเจ็ดสิบสองคูณด้วยสามร้อยหกสิบห้านะครับก็ประมาณสักแสนสามหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็เหตุผลที่เอาพูดวันนี้ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาจะนับทุกๆวันที่หนึ่งตุลาของทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่เดือนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ปัจจุบันนี้มีพนักงานเกินหนึ่งร้อยคนนะครับและยังไม่ได้เตรียมหาพนักงานพิการนะครับก็เตรียมตัวนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราต้องส่งเงินสมทบปีละแสนกว่าบาทครับ